ข้าวประณีตน่ะมันคือการทำการตลาด คือเราคัดเลือกว่าข้าวของคนคนนี้ที่ปลูกตรงเนี้ย
ค่ะ
มันเหมาะสมในการเป็นข้าวประณีต ฉะนั้นเราเอาดึงเขามาทำการตลาดได้ เราก็ช่วยในการส่งเสริมการตลาดให้เขา การสร้างตลาดตรงเนี้ยมันไม่ได้ว่าจำกัดว่าจะต้องเป็นพื้นที่ไหนอะไรยังไง คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าคุณปลูกให้ได้กระบวนการที่มีคุณภาพ คุณก็สามารถที่จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นตลาดข้าวประณีตอย่างหนึ่ง
ค่ะ ข้าวนะคะเราบอกว่าได้ทานกันทุกๆวันนะคะ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยทานข้าวที่มีกลิ่นเป็นเผือกยังไม่เคยทานข้าวที่มีกลิ่นใบเตยนะคะ ซึ่งเราได้พูดคุยกับทั้งสองท่านกันไปแล้วจาก RiceHub นะคะ ทั้งพี่กิฟต์พี่นพนะคะว่าข้าวในเมืองไทยเนี่ยมีความหลากหลายมากๆเลย ข้าวในมิติของประเทศไทยที่จะไปยืนหรือขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตเนี่ยเราควรจะมีวิธีคิดหรือมีมุมมองต่อข้าวอย่างไรบ้างคะพี่กิฟต์
สำหรับผมก็แล้วกันผมผมหยุดมองว่าข้าวเป็นแค่ส่วนประกอบของมื้อที่ทำให้อิ่ม
อืมอืม
ตอนเนี้ยสำหรับผมอะผมมีความรู้สึกว่าผมเริ่มเลือกเลือกเลือกนะ
อืม
ที่จะกินข้าวอะไร
ค่ะ
กับเมนูไหน
อืม
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็นการมุมมองที่เราพยายามที่จะสร้าง consumer behavior ใหม่ๆนะครับของของคน
ค่ะ
ซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นการที่เราจะทำให้ข้าวไอ้พวกสายพันธุ์แปลกๆอีก
ค่ะ
ห้าพัน กว่าสายพันธุ์เนี่ยมีจุดยืน
ค่ะ
นะครับที่ชัดเจนเออแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการที่ว่าเออทำยังไงให้สิ่งที่ชาวนาทำอยู่แล้วและทำดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับที่เหมาะสมกับพื้นที่การดูแลพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกนั้นที่ทำให้ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นออร์แกนิก มีกำแพงบังอะไรต่างๆก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับแนวทางการเพาะปลูกแถวๆนั้นแต่คือการปลูกที่ดีที่สุด
ค่ะ
จนมาถึงการเก็บเกี่ยวจนมาถึงกระบวนการ process เนี่ยมันเรียกว่าอะไรมีความละเมียดละไมจริงเราถึงพยายามใช้คำนี้ว่าข้าวเนี่ยคือคำว่าข้าวประณีตนะครับเพราะว่าเพราะว่าข้าวที่ถูกดูแลมาอย่างดีนั้นน่ะจะส่งผลต่อคุณภาพที่สูงมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้นี้เราได้ยินคำว่าข้าวประณีตคือในมิติของคำว่าข้าวประณีตเนี่ยค่ะอยากให้ขยายความให้ฟังนิดนึงค่ะว่าพิเศษยังไงละเอียดยังไงตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตไปสู่จนกลายมาเป็นเมล็ดข้าวสารถึงผู้บริโภคค่ะ
ครับ จริงๆเรามองคำว่าข้าวประณีตเนี่ยอยู่ในหลายมุมมองนะ
ค่ะ
นะครับ มุมมองที่หนึ่งเนี่ยเรามองเรื่องของของอัตลักษณ์ของมัน
อืม
อืมค่ะ
ครับ เรามองว่าข้าวเนี่ยมันมีอัตลักษณ์ของมันเกิดขึ้นได้จากประมาณสักสามอย่าง
ค่ะ
หนึ่งก็คือตัวตัวสายพันธุ์
อืม
สองก็คือตัวพื้นที่แล้วก็แล้วก็วิธีการปลูกของเขานะครับอันนี้แต่ละพื้นที่มันก็จะมีความแตกต่างกันแม้กระทั่งแม้ว่าเรามองว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยที่เราคุ้นเคยเนี่ยเวลาเราทำการชิมข้าวกันนะครับเราก็หยิบข้าวหอมมะลิจากหลายๆแหล่งมาให้คนชิมเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าคนเนี่ยก็จะสามารถแยกแยะความแตกต่าง
ค่ะ
ของข้าวหอมมะลิแต่ละตัวได้แม้ว่าจะถึงเราเอาหอมมะลิใหม่มาหุงน้ำเท่ากันเลยเรียงปุ๊บสี่หม้ออย่างเงี้ยนะครับแล้วอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งเราเราเชิญคนที่ไม่ใช่คนไทยด้วยมาเป็นคนต่างชาติที่เขาก็ไม่ได้คุ้นเคยกับข้าวขนาดนั้นแต่เขาก็สามารถที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
pick up ได้เลยว่าข้าวหม้อที่หนึ่งหม้อที่สองหม้อที่สามหม้อที่สี่เนี่ย
แตกต่างกันอย่างไร
แตกต่างกันหมดเลยแล้วก็สามารถบอกได้ด้วยว่าฉันชอบอันนี้เพราะอะไร
โอ้ ค่ะ
อืม
ทั้งที่จริงๆคือหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าใช่ไหมข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเหมือนกันหมดเลย
แต่ปลูกกันคนละที่อืม
อืม
ปลูกในทุ่งกุลาเกือบหมดด้วย
อืมทุกเวลาใช่
อา
แต่คนละจังหวัด
อา
อืม
อ่าเช่นอยู่ใน
คนละคนปลูก
คนละคน
อ
คนละคนปลูก
ปลูก เช่นอ่าอยู่ในอุบลอยู่ในสุรินทร์อยู่ในร้อยเอ็ดอ่าอย่างเงี้ยอยู่ในกาฬสินธุ์อย่างเงี้ย
า ค่ะ ค่ะ
ใช่ซึ่ง
เรียงกัน
โอ้โฮ
ซึ่งอันนี้มันเป็นการพิสูจเรื่อง terroir จริงๆนะถ้าไวน์เขาจะใช้คำว่า
ใช่
ค่ะ
terroir
ค่ะ มันมันคืออะไรคะพี่กิฟต์ขยายหน่อย
ใช่ไหมครับ ก็คือพูดถึงสารอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยที่ส่ง
ค่ะ
ครับ
ส่งผลต่อเอ่อรสชาติของ ผลผลิต
ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝน
ค่ะ
อืม
ที่จะตกแบบช่วงใกล้เกี่ยวอะไรเงี้ยก็จะมีผลต่อค
อืม
อืม
ุณภาพข้าวค่อนข้างเยอะ
ใช่
งั้นแสดงว่า ณ ขณะนี้ถ้ามองไปเลยก็คือทุกพื้นที่ถ้าปลูกข้าวออกมาเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน
ใช่
แตกต่างกันแน่นอน
แน่นอน
เพราะเพราะอย่างที่บอกครับข้าวหอมมะลิร้อยห้าเนี่ยเป็นตัวที่พิสูจได้ชัดเจนเลยคือปกติเรากินข้าวหอมมะลิถ้าเราซื้อข้าวถุงอ่ะ
ค่ะ
จะเป็นข้าวที่ถูกเทรวม
อืม
ใช่ไหมข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ดก็อาจจะไม่รู้มาจากกี่อำเภอในร้อยเอ็ดอะมาเทรวมกันใช่ไหมครับแล้วโรงสีก็จับโรงสีขึ้นมามันก็จะเป็นข้าวผสมไปซึ่งก็ดีเพราะมันจะได้รสกลางๆนะเขาก็จะมีรส
ค่ะ ค่ะ
standard ของเขาที่ว่าอันเนี้ยคือข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
ร้อยเอ็ดที่คุณภาพดี เออแต่ของเราเนี่ยเราสนใจข้าวหอมมะลิแต่ว่าถ้าข้าวหอมมะลิที่ปลูกที่สุรินทร์เนี่ย ทำไมมันถึงเค็ม
อา
นะเพราะว่าดินตรงนั้นต่างกันดิน
เดี๋ยวนะคะเราจะได้รสชาติความเค็มนั้นเลย
ถ้ากินเทียบเราจะรู้สึก
ใช่กินเทียบเราจะรู้สึก
อ๋อค่ะ
เพราะว่าวันนั้นมีคนถามผมเลยว่าพี่แอบใส่เกลือไว้ปะ
ใช่
เออ โอ้โฮ ชัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คือเนี่ยแหละครับมามาที่ที่สารอาหารที่ข้าวแต่ละพื้นที่กินต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ ชาวนาคือทำกระบวนการยังไงคะ มันถึงจะได้กลายเป็นนาที่ประณีต แล้วเกิดเป็นข้าวประณีตค่ะ
ผมมองว่าหนึ่งหนึ่งมันคือการปลูกโดยเราคิดว่าอันที่หนึ่งมันต้องปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็คือคือคือเราอะยังมองที่นาอินทรีย์
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างนาที่มัน inspire ให้เราเกิดเกิดโปรเจกต์นี้เลยก็ได้ครับของของที่สกลนคร
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้บอกชื่อกลุ่มไปได้เลยนะ
ได้
ได้ได้เลยค่ะพี่จะได้เรียนรู้กัน
เออใช่ครับก็คือกลุ่มกลุ่มข้าวหอมดอกหางที่สกลนคร
ข้าวหอมดอกหางอืม
ค่ะ
อันนี้ถือเป็นถือเป็นอาจารย์เลยก็ได้
อืม
เขาก็แบบบอกเลยว่านาเขาเนี่ย เขาจะต้องมีการรวมกลุ่มเขาต้องมีการปลูกป่าล้อม
อืม
เขาจะมีการใช้
อืม
ดูว่าพื้นที่แต่ละ
อืม
พื้นที่เนี่ยเหมาะกับการปลูกข้าวอะไร
ค่ะ
อืม
เขาถึงขั้นมีการเขียนแผนภูมิของเขาได้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่แบบนี้ปลูกข้าวอะไรทั้งที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะ
ใช่ ใช่
โอ้ค่ะ
นะครับซึ่งแล้วก็อันเนี้ยคือเขาไปไกลมากถึงขั้น traceability ได้ว่าข้าวถุงเนี้ยที่เราซื้อเข้ามา
ใช่
มาจากใคร
มาจากชาวนาชื่ออะไร
ใช่
โอ้โฮ
เพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยที่เราบอกว่าความสูงอะครับ จริงๆความสูงต่างกันเนี่ยไม่ ไม่กี่เมตรนะแต่
ค่ะ
อืม
ว่าการได้รับน้ำมันต่างกัน
ค่ะ
การได้รับแสงมันต่างกัน มันก็เลยทำให้ข้าวรสชาติมันต่างกัน
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ที่แอบฟังคือมาจากหมู่บ้านเดียวเลยเหรอคะ
ใช่
ใช่
แล้วก็ปลูกหลาย ๆ สายพันธุ์
ใช่ครับ
ใช่
โอ้โฮ อันนี้คือแบบ
อ่าผมไอ้อันนี้คือคือข้าวที่เราใช้ในการชิมครั้งแรกของของ
ครั้งแรก
ค่ะ
ของของเราเลย
อืม
ค่ะ
ผมได้มายี่สิบหก
จากหมู่บ้านเดียว
จากเขาจากหมู่บ้านเดียวในการชิม
ค่ะ
ทั้งมีข้าวเหนียวมีทั้งข้าวเจ้าแต่จริงๆที่เขาปลูกเขาปลูกประมาณสามร้อยที่เราได้คุยกับแม่ๆที่นั่นเนาะก็
อืม
ค่ะ
คือเขาบอกเลยว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปแบบมหาศาลมากจากการปลูกข้าวที่ที่เป็นข้าวเอ่อทั่วๆไป
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนวิธีการมาเป็นแบบนี้
ใช่
อืม
ก็จากนึกออกไหมฮะมูลค่าข้าวมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งคือวิถีชีวิต
อืม
อืม
จากการที่จะต้องทำเพื่อที่แบบให้ได้ปริมาณมากๆ
แล้ว
ค่ะ
เนี่ย
ต้องรีบขายใช่ไหม
อ่าเขาเขาสามารถที่จะเลือกปลูกข้าวที่เขาชอบ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือพออันหนึ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นนะก็คือการที่เขามีข้าวคุณภาพครับมันสร้าง
ค่ะ
community
อืม
มีคนตามไปหาเขาไปขอชิมไป
อืมค่ะ
ร่วมปักดำไปร่วมเกี่ยวข้าวแล้วก็มีการที่เอาข้าวเข้ามาแปรรูปต่างๆมากมายดังนั้นจริงๆจริงๆเขาบอกว่าชีวิตเขามีความสุขมาก
ค่ะ
อืม
ขึ้นด้วยแล้วก็ตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตในการที่จะแบบถ่ายทอดองค์ความรู้พวกนี้ออกไป
ค่ะ
ซึ่งซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันครบลูปที่เรา
ใช่
โอ้โฮ
แทบ
ซึ่ง
มันเป็นภาพฝัน
จะเป็นโร
ซึ่ง
ของชาวนาเลยนะคะ
โมเดล
ซึ่ง ซึ่งหลายๆคนที่ผมเจอนะตอนผมลงพื้นที่ทำงานวิจัยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะบอกเลยนะว่าข้าวขายกับข้าวกินเขาปลูกคนละสวนคนละแปลงนะ แล้วไม่ใช่ที่เดียวกันด้วยนะ
อืม
อ๋อ
บางทีห่างกันเลย สมมติข้าวแปลง
ค่ะ
ข้าวที่เขากินเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้หมู่บ้านหน่อย ข้าวที่เขาขายเนี่ยอาจจะอยู่ไกลออกไปนิดเป็นนาผืนใหญ่นิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่พอเขาบอกว่ากระบวนการในการใช้เนี่ยเขา เขาต่างกัน
อืม
เขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่ได้กินข้าวที่ปลูก เพราะเอามาบางคนก็ไม่ได้กินข้าวเจ้า
ค่ะ
ชอบ
อืม
อืม
กินข้าวเหนียวอยู่แล้วเนาะแต่ว่านั่นแหละมันก็แม้กระทั่งข้าวเจ้าที่คนอีสานใต้กินเขาก็จะปลูกสายพันธุ์ที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
อาค่ะ
ไม่ได้ปลูกเพื่อขาย ซึ่งอันเนี้ยมันการที่จะคัดเลือกสายพันธุ์ที่มันเหมาะสมกับพื้นถิ่น
พื้นที่เขา
ใช่ไหมครับ พื้นที่จริงๆ เหมาะสมกับวัฒนธรรมการกิน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อเหมาะสมกับเนี่ยแหละทั้งเอ่อดินฟ้าอากาศนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คืออย่างที่ผมบอกว่า การปลูกข้าวในลักษณะเนี้ยเนื่องจากเขาไม่จำเป็นจะต้องรีบรีบสี
ค่ะ
เพื่อที่จะหรือไม่ต้องรีบขายเป็นข้าวเปลือกเพื่อที่จะเอาเงินทุนกลับมาถึงเวลาก็ค่อยๆทยอยสีทยอยขายกันไปและอันเนี้ยมันทำให้เขาสามารถที่จะเอ่อเรียกว่า
ค่ะ อืม
control เรื่องเรื่องเรื่องระบบเศรษฐกิจของเขาเองได้
ค่ะ ซึ่งในมิติตรงนี้มันทำให้เมื่อกี้เห็นภาพว่าเกษตรกรจากที่จะต้องวิ่งไล่ตลาด ตอนนี้คือสามารถที่จะ
ครับ
อ่า เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการกับตลาดข้าวของเขาเองได้
ใช่แล้วสิ่งที่เขาได้จริง ๆ แล้วก็คือแบรนด์
ค่ะ
ใช่
คือพอเขามีแบรนด์เนี่ย เขาก็จะมีอำนาจ
ใช่
ในการต่อรอง แล้วก็
อืม
มีอำนาจในการที่จะเข้าไปสร้างอะไรต่อเนื่องไปอีก
ใช่
ค่ะ
ใช่อย่างที่อย่างที่ต้องบอกครับว่าไอ้ข้าวประณีตอะมันคือการทำการตลาด
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคือเราคัดเลือกว่าข้าวของคนคนเนี้ยที่ปลูกตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
มันเหมาะสมในการเป็นข้าวประณีตฉะนั้นเราเอาดึงของเขามาทำการตลาดได้เราก็ช่วยในการส่งเสริมการตลาดให้เขาสิ่งที่มันนั่นอยู่ก็คือการสร้างตลาดตรงเนี้ยมันไม่ได้ว่าจำกัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าจะต้องเป็นพื้นที่ไหนอะไรยังไงคุณอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่าคุณปลูกให้ได้เอ่อกระบวนการที่มีคุณภาพนะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะบอกเอ่อบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นตลาดข้าวประณีตอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ใช่
ได้ครับ
แสดงว่าไอ้กระบวนการเนี้ยสามารถ สเกล
ได้
ขยายพื้นที่ ซึ่งมันจะเป็นการขยายโอกาสของตลาดข้าวประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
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 ตรงนี้มิติในมุมมอง ถ้ามอง outside in เนอะ ต่าง ต่างประเทศ เขามองเข้ามาเจอข้าวคุณภาพพรีเมียมแบบเนี้ย เขาจะมองมิติประเทศไทยเปลี่ยนไปยังไงไหมคะ
โอ้เปลี่ยนไปเยอะ จริง ๆ คือโลกมันมันมันพุ่งไปที่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม
โลกโลกเนี่ยมองเรื่องของ sustainability ด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลือกโลกเนี่ยเริ่มมองของเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ศักดิ์ศรีของความเป็นเป็นเป็นผู้สร้างอะ
อืม
ค่ะ
เออซึ่งซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันมันเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
อ่า sustainability มันชัดเจนอยู่แล้วการปลูกข้าวแบบนี้มัน sustain กว่าอยู่แล้ว
อืมค่ะ
แล้วก็การที่เอ่อเราให้เกียรติกับคนที่ที่ปลูกเนี่ยผมผมชอบคำหนึ่งของของของคุณคนึงนิดที่เป็นเจ้าของข้าวเหนียวคนึงนิดมาก
อืมค่ะ
ก็คือเขาบอกว่านี่คือข้าวที่เขาอยากปลูกและขายในราคาที่ชาวนาอยากขาย
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นแบบ keyword อันหนึ่งเลยนะ
อืมอืมอืม
โอ้โฮ อันนี้มันอยากจะมีพลังตรงนี้มาก
เออ
ๆ เลยนะคะ
ใช่เพราะเพราะเขาตั้งราคาเองได้เลยนะเพราะ
ใช่
อืม
consumer พอขายในสเกลเนี้ย consumer happy มันก็คือการ match กัน demand supply
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้อยากที่จะบอกว่าสมมติข้าวอันเนี้ยราคาดีเราไม่ได้อยากให้คนปลูกมาแบบกลายเป็น หกพันไร่อะไรอย่างนี้นะเพราะว่า
มีแต่ข้าวอันนี้อืมเข้าใจ
ในที่สุดราคาตรงนั้นก็จะ drop ลงมาแต่ละคนต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมด้วยตัวเองแล้วก็นี่แหละสร้างข้าวตรงนี้ขึ้นมาอันนึงที่สำคัญสำหรับเราเนี่ยคือไอ้กระบวนการตลาดข้าวประณีตเนี่ยเราพยายามจะสร้างกระบวนการที่
ค่ะ ค่ะ
traceability กลับไปได้
อืม
เช่นถ้าคุณอยากได้คุณซื้อข้าวเหนียวคนึงนิดตอนนี้ตอนนี้มันมีคนปลูกคนเดียวแต่สมมติในที่สุดอาจจะมีคนปลูกสักสี่คนเราจะการันตีว่า
ค่ะ
อันเนี้ย
ไอ้ข้าวเนี่ยคือคนึงนิดได้ปลูกแต่แปลงต่างกันโดยคนต่างกันฉะนั้นเรื่อง
อื ม
traceability ต่างๆมันสำคัญสำหรับ consumer
ก็คือกลับไปที่ตัวไอ้ Flavor Wheel ตรงนั้น
ตัว
ใช่
จะช่วยได้มากเลยใช่
ใช่
ใช่แล้วก็แล้วก็กระบวนการล่ะครับที่ในแต่ละ
ไหมคะ ค่ะ
step จะต้องมีการ record และ
โอ้โฮ ตอนนี้ในมิติของการทำงานค่ะ เราเขยิบเรื่องข้าวประณีตไปได้ถึงไหนยังไงบ้างแล้วคะพี่ๆเห็นล่าสุดมีไปขับเคลื่อนงานกับทาง
ก็
เอ่อ กระทรวงพาณิชย์ด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่ายินดีเนาะที่ที่ที่กระทรวงก็มองเห็น
ใช่ แล้วก็เสนอใช่
ประเด็นนี้ แล้วก็ให้ความสนับสนุนนะครับก็เราก็จะเริ่มเห็นคำนี้มากขึ้น
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ในงาน Thailand Rice Fest ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้แล้วก็ก็ต้องบอกว่าทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็พอได้คุยพูดคุยกันเนี่ยท่านก็เห็นเห็นโอกาสละว่าเฮ้ยมันเป็นมันมีมันมีอีก
ค่ะ
track หนึ่งที่ที่สามารถที่จะทำในการที่จะสนับสนุน
ค่ะ
ใช่
เอ่อ support เกษตรกรไทยขึ้นมาได้นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออเรารอคอยกันมานาน
ใช่ก็ ก็ท่านท่านก็เลยนำเสนอให้คณะกรรมการนโยบายข้าวมีมติแล้วว่าจะสนับสนุน การสร้าง New Rice Economy โดยการใช้
ค่ะ
อัตลักษณ์
ค่ะ
ทางรสชาติของข้าวนี้ขึ้นมาก็เลยข้าวประณีตเนี่ยก็เลยจะเป็นหนึ่งใน เอ่อเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือหลักก็แล้วกันในการที่จะใช้ไอ้พัฒนาระบบเศรษฐกิจตรงนี้ขึ้นมาซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็ตื่นเต้นแหละครับลาออกมาสองปีกว่าเนาะ
<chuckles> เป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าแล้วค่ะพี่กิฟต์ เพราะว่าจะได้มาแบบพลิก แล้วก็ตอนนี้เห็นโอกาสมากๆเลย
วันที่เห็นใน Facebook โพสต์นี่แทบร้องไห้
<chuckles> โอ้จริงๆก็แอบตื่นเต้นไปด้วยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เอ่อศักดิ์ศรีของชาวนาเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
จะกลับขึ้นมาแบบยืนทำให้คนเห็นคุณค่า
อืม
แล้วเมื่อกี้แอบแบบฝันนิดๆว่าระบบ traceability มันจะมีรูปคุณพ่อคุณแม่จะคงกระบวนการ แล้วส่งต่อไปให้ลูกให้หลาน
ใช่ ใช่
มันจะกลายเป็นความยั่งยืน
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราสนใจแหละเพราะว่าอย่างชาวนากลุ่มที่เราทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาวนาไทยอีสาน
ค่ะ
อืม
นะครับเขาพัฒนาทั้งสายพันธุ์เองนะแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เองซึ่งอ่ะเขาพยายามที่จะ
อืม
ค่ะ
เก็บเมล็ดพันธุ์ให้มันนิ่งและถูกต้องที่สุด
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเลยกลับมาเรื่อง traceability เหมือนเดิมแต่การถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ว่าเอ้ยถ้าคุณมีสายข้าวสายพันธุ์แปลกๆของคุณเองคุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆตลอดเวลาแต่คุณน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีองค์ความรู้ที่จะสามารถเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ของคุณเองได้เนี่ยมันจะทำให้ไอ้ เรื่อง biodiversity แล้วก็ความเรียกว่าอะไรข้าวที่มันถูกปลูกในพื้นที่นั้นจนมันนิ่งแล้วมันเหมาะสมกับพื้นที่นั้นจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะอยู่
ค่ะ
คงกระพันต่อๆไปได้ เออแต่อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญอันนี้ผมต้องพูดกับถึงโปรแกรมนี้นิดนึงคือ เรื่องคำว่าประณีตเนี่ยจริงๆมันเป็นไอเดียที่เราทำมานานอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตอนที่ได้เข้าไปคุยกับพอลดี
ค่ะ
The Creator ครับตอนที่ไปเรียนรุ่นเก้าตอนนั้นอาจารย์นพก็เข้าไปเรียนเป็นบางคลาสด้วยทีม
ค่ะ อืม
RiceHub ก็ทยอยเข้าไปเรียนกันตอนนั้นน่ะทางพี่หนุ่ยกับ พี่เก้เนอะ ก็รู้สึกว่าผลักดันว่าเฮ้ยจริงๆสิ่ง vision ของเราเนี่ยมันจะต้องใหญ่
ค่ะ
ใหญ่กว่านั้นก็ develop ไป develop มาจนจนเกิดคำว่า New Rice Economy ขึ้นมาจริงๆก็เกิดมาจากในนั้น แล้วพอตอนจบมาผมก็เอาสิ่งที่พัฒนาในคลาส วรดี The Creator เนี่ยมาเสนอกับ advisor ของของทาง RiceHub
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเขาก็ให้ความสนใจนั่นแหละก็เลยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างน้อยมา step หนึ่งละ <laughs> แล้วตอนนี้ก็เลยเป็น
ถือเป็นก้าวสำคัญมากๆเลยค่ะ
step ที่สองใช่ตอนนี้ก็คือเป็น step ที่สองที่ว่าเออมีการเอ่อนำเอ่อไอเดียเนี้ยไปเป็นนโยบายนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าเนี้ยน่าน่าโอ้ยพูดอย่างขนลุก
ค่ะ อืมโอ้ ใจสั่น ใจสั่น ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นกันทั้งประเทศค่ะ
อืม
เพราะว่าวันนี้มันเหมือนการปฏิวัติเรื่องของวงการข้าวไปเลย เพราะว่าวิธีคิด mindset ต่างๆ เปลี่ยนไปต่อมุมมองข้าวไทย ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้ามองไปถึงในระดับขับเคลื่อนไปได้จริงๆ คิดว่ามันจะไป impact กับเรื่องความยั่งยืน หรือว่าเรื่องของ Regenerative ที่พี่กิฟพยายามผลักดันอยู่ตรงนี้อย่างไรบ้าง และใครควรจะเข้ามาร่วมเรียนรู้แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงยกระดับข้าวครั้งนี้กันบ้างคะ
โอ้โหอันนี้แบบคำถามใหญ่มากแต่เดี๋ยว
นี่แบบ ecosystem คือคือจริงๆมันเป็นการสร้าง ecosystem ใหม่เนาะ
ใช่
อืม
คือตั้งแต่เกษตรกร
ค่ะ
ยันนักออกแบบอะ
ใช่
มันมันเป็น ecosystem ที่สามารถพัฒนาได้เต็มไปหมด
ยาวเหยียด
ค่ะ
ตั้งแต่ไม่รู้สิเกษตรกรก็เนี่ยมามาเรียนรู้การคัดพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์
แต่แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมต้องให้เกียรติเกษตรกรที่ทำข้าวพวกนี้มาก่อนเรา
เออเออใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
ก่อนว่าจริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนไปผลักดันให้เขาทำ
เออ ใช่เขาทำอยู่แล้ว
เขาทำอยู่แล้ว
เขาทำอยู่แล้ว
ทำดีมากๆอยู่แล้วด้วย
เราเพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่อาจจะเห็นมุมนี้แล้วก็พยายามทำ
อืม
part ของการโปรโมทมันขึ้นมา
อืม
ค่ะ
พยายามสร้างแบรนด์มัน
อืม
ของของกลุ่มข้าวชิ้นนี้ขึ้น
อืม
อืมค่ะ
มา แล้วก็สร้างกระบวนการในการที่จะสื่อสารมัน
ค่ะ
อืม
จริงๆเราเป็นคนทำแค่นั้นเอง
ใช่
ก็ต้องบอกว่าเรายังมีโอกาสแล้วก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้ข้าวไทยเติบโตได้อีกมากมายที่สำคัญค่ะ ทวงคืนศักดิ์ศรีชาวนาไทย ทวงคืนวิถีชีวิตที่เราอยากจะบอกให้โลกรู้ว่าเรื่องราวของข้าวไทยนี่แหละค่ะ มันพิเศษและ special จริงๆ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะขอบคุณพี่กิฟต์พี่นพค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ